มาแล้วนะครับ ปู่ GEK นะครับ เครื่องยนต์ Cummins KT สามแปด แอล นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แรงม้า สองเครื่องยนต์นะครับ นำเข้ามาประจำการในไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ จำนวน ห้าสิบ คันนะครับ ถูกตัดออกบัญชีไปแล้ว ห้า คันนะครับ เหลือ สี่สิบห้า คันนะครับ ที่วิ่งอยู่นะครับ แล้วแน่นอนนะครับ ปู่ GEK สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ทำขบวนธรรมดาที่ สองห้าเจ็ด นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ ผ่าน ชุมชนบ้านเมงไปแล้วนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ